คาถาค้าขายดี เงินทองไหลมาเทมา คาถาขวัญใจพ่อค้าแม่ค้าต้องมี คาถานี้เป็นคาถาเรียกทรัพย์นะคะ ค้าขายดีนะคะ เสริมโชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะคะ เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ สายมูกันสักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะคะ เป็นพระคาถาหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะคะ เริ่มเลยนะคะ ตั้งนะโมสามจบแล้วก็เริ่มสวดเลยนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธ มะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอัตถิโย พุทธัสสะ มานีมานะ พุทธัสสะ สวาโหม คาถานี้นะคะจะเป็นที่รู้จักกันดีของเหล่าพ่อค้าแม่ค้านะคะ จะนิยมสวดกันมากนะคะ เพราะว่าเรียกลูกค้าให้เข้ามาซื้อของในร้านได้จริงนะคะ หมั่นสวดเป็นประจำนะคะ ตั้งจิตให้มั่น จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ บทสวดนี้นะคะ ต้องสวดทั้งก่อนนอนและก็ตื่นนอน หรือแม้แต่ตอนขึ้นรถตั้งร้านขายของเสร็จ แล้วก็ตอนใส่บาตรหรือตามแต่สะดวกนะคะ บทสวดนี้นะคะ สวดแล้วจะค้าขายร่ำรวยนะคะ ค้าขายดีเงินทองไหลมาเทมานะคะ